สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกๆคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับในวันนี้เราจะไปผ่าน Little Garden กันในตอนที่ 15 ครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ครับหลายๆคนก็ถามกันเข้ามาครับว่ามันเล่นยังไงพี่บอย แล้วมันโหดขนาดไหนว่าบอสระดับของ Little Garden ก็คือ Mr. 3 นั่นเองนะครับผมใครที่ยังเก็บโปสเตอร์ไม่ได้เนี่ยลองมาสู้ๆกับเจ้านี่ดูได้นะครับเผื่อจะ drop โปสเตอร์นะผมว่าน่าจะ drop นะครับผมซึ่งเขามากับคู่หู Miss Goldenweek ครับซึ่งทั้งคู่นี้ combo กันได้ดีในการสร้าง ตุ๊กตาเทียนนะครับเป็นมนุษย์เทียนก็สร้างตุ๊กตาเทียนขึ้นมาเพื่อเลียนแบบตัวเองนะครับแล้วก็หลบหลีกการโจมตีของเรานั่นเองเอาละครับผมซึ่งทีมในวันนี้ครับ ไม่ใช่ทีมที่เอาชนะนะ <laughs> เป็นทีมที่เลือดเยอะที่สุดเท่าที่ผมจะมีแล้วก็ไปดู turn การโจมตีของเจ้ามิสเตอร์ทรีกับ Miss Goldenweek กันว่าคู่นี้ครับมี combo อะไรโจมตียังไงแล้วเราจะต้องต่อกรยังไงเขาสู้แบบนี้มาเราจะสู้ยังไงนั่นเองนะครับผมนี่ไม่ใช่ทีมที่เอาชนะได้นะถึงมันแพ้ก็ตามครับผมจะให้เพื่อนๆเห็นว่าเจ้ามิสเตอร์ทรีกับ Miss Goldenweek นั้นทำอะไรเราบ้างนั่นเองโอ้โห นั่นแหละครับจุดประสงค์ของคลิปนี้เลยนะครับมาเจาะลึก turn การโจมตีของบอส Little Garden กันดีกว่าครับคุณผู้ชม เพื่อนๆจะได้ไปคิดทีมว่าเฮ้ยต้องใช้อุซบโกลเด้นปอนตรงไหนต้องโจมตีใครก่อนนั่นแหละครับที่สำคัญของอุ้ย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 มีกด auto ไว้นะครับผมโอเคครับ <laughs> ตกใจเลย <laughs> ไม่เป็นไร มา ผมมาแล้ว เอาเลยครับผมทีมนี้ครับเลือดไม่เยอะเท่าไหร่ครับ 66,000 เท่านั้นเองจากความสามารถของกัปตันไดมอนด์โจสครับแล้วก็เรือครับเรือผมใช้เรือของทหารเรือครับคุณผู้ชมเพื่อ เพิ่ม HP ของกลุ่มโจรสลัดนั่นเองนะครับเพิ่มขึ้นไปอีก 1.2 เท่าที่เลเวล 6 นะครับผม จัดไปครับ เลือดก็ได้เท่านี้มาเลยนะฮะผม เขาต้องการทีมเลือดเยอะอย่างเดียวครับคลิปนี้ แล้วถ้าเพื่อนๆมีประโยชน์ในการคิดทีม เอาชนะได้เนี่ยคลิปนี้ก็บรรลุจุดประสงค์ของมันแล้วนะครับผมส่วนจะมีทีมไหนที่ผมเอามาเล่น <laughs> ทีมไหนที่ผมเอามาเล่นให้มันชนะเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เอาเลยครับเจอเต่าไดเมียวสีม่วงตีให้มันครบฮิตไปก็พอมั้ง โอเคร่วงไปแล้วนะครับ drop โปสเตอร์ไหมนี่ขอโปสเตอร์หน่อยนะครับอุตส่าห์ลงมานะครับแต่ถ้าไม่ชนะก็ออกไปไม่ได้เนาะงั้นเล่นให้ชนะหน่อยเป็นไงล่ะ โอ้โหทีมแบบนี้จะชนะไหมเนี่ย เรื่องของเรื่องนะฮะไม่ได้เตรียมมาชนะเลยเนี่ย แพ้ก็ไม่เป็นไรเรื่องของเรื่องครับไม่เป็นไรเลยจริงๆ13พลังเอง ยอมให้เพื่อนๆได้อยู่แล้วนะครับ <laughs> นะครับผมจัดไปเลย โอเคทีมนี้ไม่ค่อยได้กดนะกดรู้สึกมึนๆไงไม่รู้ โอเค มา โห คุณบอยเริ่มกดเป็นบอทแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะมีสเกรดกับ perfect โอเคยังไม่มีใครโจมตีเราได้นะครับเสร็จเราแน่นอนไม่ยอมหรอกไม่เสียเลือดดีกว่าไม่เสียเวลาด้วยเรื่องของเรื่อง นี่ โอ้โหเจอตัวถึกเหรอ เจอตัวถึกเรียบร้อยครับถึกหรือเปล่าไม่ถึกเลย เอาแล้วครับเจอเจ้านี่ครับ ไม่ลูกแก้วตรงสีไป แต่ว่ากดมิสไปครับ มาโอ้โหลูกแก้วหมดสองคน สองคนเลย ดาบเจอดาบ พี่นะเรียบร้อยครับ เอาละครับเวฟที่8แล้วนะครับผมมาอย่างรวดเร็วเลยนะ โอเคครับ อ้าวกดผิดเฉย ไม่เป็นไร เอาละใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้เวฟนี้ถึกครับ เจอกำแพงแล้วนะครับผม โอ้ยผมเอาทีมไวมาจะตี Miss Goldenweek ลงไหมเนี่ยเรื่องของเรื่อง นี่แบบนี้เลย เอาครับเหลือคนสุดท้ายว่ายังไงเราจะเอาลงภายใน3คนนี้ พอไหม ไม่พอครับเราปล่อยไปก่อนครับเราต้องการลูกแก้วตรงสีไปด้วย โดนไป 1,600 เองชิวๆนะครับไม่รู้สึก กระเทือนเท่าไหร่ นี่กด perfect ไปเลยครับ เอาบอสแล้วเหรอบอสแล้วนะครับผมดูการโจมตีกันดีๆมาถึงโดน first strike ของใครเนี่ยใคร Color Trap ครับของ Miss Goldenweek ก่อนเลยครับผม เขาทำอะไรนะ อ้าว เอาปั้นลูกแก้วมาแทบตาย <laughs> นะครับผมทุกคนครับ ทุกตัวละครของเราเมื่อโดน Color Trap ครับเราจะโดนลูกแก้วตรงข้ามทุกคนเลยนะครับไม่ว่าตัวละครของเราจะเป็นสายพลังอะไรก็ตามโดน Color Trap ปุ๊บโดนลูกแก้วตรงข้ามก่อนเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ระวังกันนิดนึงใครที่ปั้นลูกแก้วมาไม่ต้องปั้นก็ได้นะครับผมโอเคครับผมคงไม่ล็อกตอนนี้นะ <laughs> อ่ะใช้ท่าไม้ตายตอดๆเข้าไปก่อนนะครับผมมาดูกันว่า เลือดเขาเยอะหรือเปล่าครับตัวเราคู่ต่อสู้เยอะขนาดนี้ครับมีถึง 6 คนเลยทีเดียว โอ้โห โดนไปสะกิดผิวนะฮะ ไหนโดน 5,000 damage ไปจะรุนแรงไหม เฉยๆนะครับสะกิดสะกิดกันนิดนึงแต่ดูเลือดไม่เยอะมากนะครับผมสำหรับมิสเตอร์ทรีครับแต่ Miss Goldenweek เนี่ยเลือดเยอะที่สุดเลยอะยังไงเด้ โอ้โหโจมตีได้ 14,000 สุดยอดเลยนะฮะ เอาละครับมีลูกแก้วตรงสีมาบ้างแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะ ล็อกเลยไหมล็อกเลยดีกว่านะครับมาถึง3ลูกแบบนี้ครับนานๆจะมาที <laughs> ไม่มีตัวปั้นลูกแก้วด้วยไงเรื่องของเรื่องนะครับผมก็เลยต้อง ล็อกไปเลยครับ เพื่อความชัวร์ นี่ผมกำลังโจมตี Miss Goldenweek ก่อนเพราะว่าเขาโจมตี turn เร็วครับ อ้าวกด miss เฉยเลยนะฮะอ้าว แกพลาดแล้วนะฮะใช้โอ้โห โอ้โห ใช้ท่าไม้ตายเลยนะครับผม โอ้โห แม่เจ้า ล็อก7 turn คุณผู้ชม และเขาโจมตีมาเท่าไหร่เนี่ย โจมตีมาราวๆหลายๆคนรวมกันนี่เกือบ 11,000 เลยนะครับผม โอ้โหโจมตีหนักหน่วงมากๆเลยนะฮะ และเราก็จะโดนโจมตีครั้งหน้าอีกแล้วนะครับผมก็ขอบล็อกการโจมตีของ Miss Goldenweek ไว้ก่อนคนหนึ่งแล้วกันนี่โดนล็อก7 turn เลยนะ ล็อกกับกันนะกัน โดน Color Trap อีกรอบหนึ่ง นี่เลือดครึ่งหลอดหรืออะไรเลือดครึ่งหลอดหรืออะไรประมาณครึ่งหลอดนะฮะ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้เรื่องอาจจะเป็น turn ที่3หรือครึ่งหลอดก็ได้ผมไม่รู้นะ ลองกันดูครับผมว่าจะล้ม Miss Goldenweek ด้วยสายพลังไวนี่มันยากเย็นเหลือเกินนะฮะ แต่ไม่เป็นไรทีมเราเลือดเยอะโอ้โหโจมตีมาเท่าไหร่เนี่ยคนละ 1,336 เลยทีเดียว5คนคูณไปครับคุณผู้ชมก็ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 6,500 เลยนะ <laughs> นะครับผม นะฮะ รุนแรงรุนแรงนะครับ แต่ผมว่าผมยืนได้นะ นี่ครับ เสร็จแล้วเขาก็จะโจมตีมาเรื่อยๆครับไม่มีอะไรเลยกินเนื้อสู้ไป สู้ได้อยู่โจมตีมาปัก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 ทั้งหมดโดนไป 7,660 เลยทีเดียวครับตอนนี้ ก็ <laughs> นะครับผมโจมตีชุดหนึ่งของเขาเนี่ย 7,660 นะครับระวังกันนิดนึง เคยกลัวไหมไม่เคยกลัวเลยครับผมตอนนี้ผมกำลังรอทุกคนปลดล็อก <laughs> ปลดล็อกออกมา โอ้โหโดนล็อกแบบ ไร้เยื่อใยตอนนี้โดนโจมตีรัวๆเลยครับไม่เป็นไรครับทีมเรายืนสู้ครับกลัวว่าที่ไหนล่ะมาถ้าไม่ตายใครมีสาดเข้าไปครับ สาดมันเข้าไปโอ้โห เล่นมาเยอะเหมือนกันเลย มาเยอะพร้อมกันแบบนี้ต้องอัดกันเต็มที่ครับใครมีอะไรต้องใช้ครับ ไม่ใช้ไม่ได้แล้วนะ เหลือเลือดอีก 30,000 เอาละครับผมโดนปลดล็อกเรียบร้อยแต่ได้ลูกแก้วสีสวยมาเลยนะฮะ สุดยอดมากมาครับ ใช้ท่ากระจกอัคคี โดนอัดไปคนละหมื่นนะครับ เอาละฮะผมกันโจมตีของ นี่ไว้ก่อน damage นิดหน่อยก็มีผล ตายกับรอดนี่ต่างกันเลยนะครับคุณผู้ชมตายกับรอดนะครับ ดูครับตีไม่เข้าเลยนะฮะ น่ารักเลยทีเดียวการโจมตีของเรา อ้าวปลิวไปแล้ว1คนครับวู้ฮู้ โอ้โห5คนครับตี 6,680 หน่วยเลยทีเดียว ถือว่ารุนแรงนะครับผมเอาเลยครับได้เวลาเก็บเรียงตัวแล้วนะครับผม ก็สรุปรู้สึกว่าจะ ล็อกแค่ turn แรกนะมาถึงเขาล็อก7 turn ตัวละครแถบซ้ายนะครับผม <laughs> โอเคเริ่ม get กันยัง แล้วก็โจมตีเราทุกๆ2 turn นั่นเอง ไม่น่ายากนะ น่าร่วงไปแล้ว1คนนะฮะนอนหงายเลย อ้าวไปแล้ว2ครับวู้ฮู้ เอาละครับ damage เหลือครึ่งเดียวครับ 4,008 หน่วย ชิวละ กินเนื้อสู้เลย ต้องบอกก่อนนะครับคุณผู้ชมทีมนี้ไม่ใช่ทีมที่เอาไว้เอาชนะมิสเตอร์ทรีนะครับไม่ต้องเลียนแบบก็ได้นะครับผม นี่เอามาเลือดเยอะเฉยๆนะครับเพื่อความเท่ด้วยนะฮะ เอาละครับผม turn สุดท้ายแล้วนะครับมีอะไรสั่งลามิสเตอร์ทรีไหม bye bye เอาละครับผมสำหรับบอส Little Garden ครับเราสามารถล้มบอส Mr. 3 ได้ สบายๆเลยนะครับผมแล้วก็เห็น turn การโจมตีกันอย่างชัดเจนขนาดนี้หวังว่าเพื่อนๆจะผ่านกันได้ทุกคนนะครับเอาละ เอาละเอาละเป็นประโยชน์ไหมเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อนๆรับชมกันจะได้ผ่านกันทุกๆคนเลยนะครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็ เสร็จสิ้นไปด้วยดีขอขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับใครยังไม่ผ่านเนี่ยก็ลองนับเชิญกันดีๆมาถึงเขาอัดกันแหลกเลยแค่นั้นแหละใช้ skill กันไม่กี่ skill เนาะมีล็อกเราด้านแถบซ้ายครับตั้งแต่ turn แรกของเจ้าพวก Mr. 3 นะแล้วก็Miss Goldenweek ครับมี Color Trap 2 รอบครับซึ่งอาจจะเป็น turn ที่ 3 ก็ได้หรือเลือดครึ่งหลอดก็ได้นะครับเขาก็จะใช้ Color Trap นั่นเองโอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สุดๆเลยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยว่าจะใช้ทีมอะไรเอาชนะง่ายๆนะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ